สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง mr.angyee นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรผมจะนำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการลงนะหน้าทองของผมให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นการลงนะหน้าทองที่วัดป่าดอนหม้อทองนะครับตรงศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่งที่อยู่ฝั่งเหนือของบึงโขงหลงนะครับ ไปดูกันฮะ
สุภาพบุรุษที่มีเสน่ห์สุภาพบุรุษที่มีความโชคดีในตนของหนูตลอดชีวิต หลวงพ่อขอเรียกทรัพย์ให้หนูก่อนการเรียกทรัพย์หลวงพ่อขอยกองค์พระรัตนตรัยคือองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์ผู้ท่านถูกสรรเสริญว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายท่านมีเมตตามากลูกให้ท่านเมตตาลูกประทานซึ่งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงประทานซึ่งจิตใจที่ผ่องใสประทานซึ่งเงินทองคำบ้านรถครอบครัวที่มีความสุขการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่งคั่งและประทานซึ่งความโชคดีแก่บุตรชายของพ่อตลอดชีวิตด้วยเถิด หลวงพ่อจะบอกกันฟังการเป็นไก่ อันนี้ว่าแม่มายกตัวอย่างว่าตัวเองเก่งนะลูกไม่ใช่ยกตัวอย่างตัวตัวเองเก่ง คือ หนึ่งเห็นเป็นตัว ที่ลอยผ่านแบบ สง่างามเลย ระหว่าง ถ้ำนาคี กับตัดขา สมัยนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามที่ไปจำพรรษาอยู่ แล้วทีนี้สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตของนักบวชวันนั้นถ้าตายตายวันนั้นไม่ตายก็คือผ่านมาดูตรงนี้ได้ คืออยู่เพิ่งผู้ลังกาเขาน่ะ อยู่ถ้ำหลวงพ่ออุ้มเขา จะมีถ้ำหลวงพ่ออุ้มแล้วก็มีถ้ำกระจายถ้ำโค้ง แล้วก็ถ้ำมืดอยู่อยู่ตรงนั้น บัดนี้ อยู่ถ้ำถ้ำกระจายน่ะมันจะมีหน้าผาด้วยลูกมันจะมีหน้าผาก่อนที่จะถึงหน้าผาน่ะมันจะมีรูลอดเข้าไป ลอดเข้าไปได้ลูกแล้วก็ไปพอก็ไปนั่งอยู่หน้าผา ตีหนึ่งลูกเพราะว่าตีสี่ปกติเขาก็ต้องลงมา ลงมานี่ลงมาอย่างคือลงมาเนี่ยรอรับบิณฑบาตมาบิณฑบาตบ้านไผ่ลูกแต่ก่อนมาบิณฑบาตบ้านไผ่ล้อมเฮา บัดนี้แต่ก่อนน่ะบ่มีไฟฉายเด้อลูกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามยังบ่มีไฟฉายอยู่ ต้องจุดเทียนจุดเทียนเนี่ยก่อนที่เพิ่น เอาสังฆทานมาถวายนะลูกจะเป็นจะเป็นกระดาษแก้วสีทองแม่นบ่ลูกเฮาก็ไม้กระแสนบ้านเฮาคด คดเป็นโคมคือแบบโคมหนังจีนนะลูก ไต่เทียนใส่ นะ จึงมีแสงสว่างเขาก็จะออกมาตามแสงสว่างนั้นแต่สถานที่จะออกมากับสถานที่ สถานที่งูตัวนั้นเข้าไปหาคอย มันจะเป็นสถานที่เดียวกัน ข้างหน้าเป็นหน้าผาเรารู้เรานั่งภาวนาเพิ่งออกมา ข้างหลังที่เราออกมาด้านหน้าของเราตอนนี้เราพบงูใหญ่ตัวหนึ่ง ที่พงกหัวอยู่เขาก็รู้ว่าเราเป็นศัตรูหรือเปล่าหรือว่าเขา คิดว่าเราเป็นอย่างไร ที่แสดงปฏิกิริยาคือความเกรี้ยวโกรธเรารู้ใช่ไหมลูก เฮาก็ย้านเพราะเฮาบัดนี้คันเฮาสิย้านสติแตก เฮาลงไปหานาผาเฮาก็ต้องตาย ถ้าเฮาจะอยู่ตรงนี้ถ้าเพิ่นกัดเฮาเฮาก็ต้องตาย มีอย่างหนึ่งลูกตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าท่านกับเรา ถ้าบ่เคยมีเวรมีกรรมต่อกัน เราก็มาภาวนาหาศีลหาธรรม ท่านอาจจะมาหากินก็ได้ หรือว่าท่านเห็นร่างกายของเราเป็นอาหารการกินก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีว่ามีกรรมมีเวรต่อกัน ท่านจงแสดงสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราเห็นเถิดว่า บ่เป็นอันตรายต่อกัน ยกคำอธิษฐานจากหัวที่ผงกอยู่นะลูก น้อมลงมาโอ้โหการน้อมลงมาเราเห็นเต็มตาเลยว่าน้อมแบบว่าน้อมถ่อมตนลงมาเลยอ่ะลูก แล้วเอาหัวซุกเข้าไปบน ก้อนหินก้อนนั้นที่อยู่ผนังถ้ำมาลูก ที่อยู่ผนังถ้ำที่ก่อนจะถึงนาคาที่เฮาออกมา ข่อยกล้าเลยตอนนั้นข่อยว่าข่อยบ่ตายย้อนงูตัวนี้ ข่อยกล้าเอามือไปลูบหลังเลยลูก กล้าเอามือไปลูบหลังเลยอ่ะ แล้วก็ข่อยก็ขอผ่านหางเพิ่นออกมา จากถ้ำก็ลงมาแล้วโอ้โหความรู้สึกว่ากลัวไหมไม่กลัวเลยลูกมันมีแต่ความปลื้มปิติอ่ะ ที่เราผ่านมาเขาไม่ทำอันตรายต่อเราแล้วประมาณนั้นเลย นี่คือสิ่งที่หนึ่งเราเป็นคนที่สัมผัสจริงแต่สิ่งที่อาตมากล่าวเบื้องต้นกับให้คณะท่านนั้นฟัง คือเป็นอย่างอาตมาจึงได้มาอยู่ตรงนี้ อาตมาเป็นอย่างอาตมาจึงบ่ได้อยู่ภูลังกา คือเฮาบันแพงเฮาเสื้อหลวงปู่วันศรีเนาะ
ครับ
ก็หลวงปู่อุ่มเนาะ
ครับ
หลวงปู่วันศรีแล้วเราจังซี่แล้วว่าพระอาจารย์พ้นน่ะขึ้นไปอยู่ถ้ำ อยู่ภูลังกา เฮาฮู้ว่าภูมิของภูลังกานี่ชื่อหยังเนาะคือ บึงโขงหลงเฮานี่เพิ่นเอิ้นว่าปู่อือลือ แต่ว่าอยู่ภูลังกาเพิ่นเอิ้นลือคำหารเนาะ ปู่ลือคำหารเพิ่นเอิ้นกันบ้านเมืองเฮาเอิ้นกันโตเพชรบ้านไผ่บ้านแพงเอิ้นบ่ลือคำหารลือคำหาร
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่ครับเพิ่นเอิ้นหลวงปู่อือลือหลวงปู่อือลือจังซี่แม่นเด้
ครับ
เพิ่นละบอกว่าพระอาจารย์พ้นคันอยากเจริญรุ่งเรืองให้ไปอยู่ภูลังกา เป็นลือคำหารอยู่พุ่นเพิ่นว่า
ยุคนั้นเลย
เออพระอาจารย์พ้น
ครับ
จากนั้นให้ไปอยู่พุ่นบึงโขงหลงพุ่นไปเป็นหลวงปู่อือลืออยู่พุ่นแล้วว่าหลวงปู่ศรีบอกข่อยจังซั่นก็เลยได้พากันไปอยู่ก็อยู่นำกันมาจังซี่ล่ะลูก
ครับ
ก็เลยบอกว่าสิ่งที่พวกหนูเดินลอยอยู่ตรงนี้นะลูก บอกไว้เลยว่ามันเป็นรอยที่ รอยขององค์นาคารอยขององค์พุทธะโดยแท้นะ ไม่ได้เป็นว่าความที่ว่า เป็นมโนขึ้นมาเฉยๆไม่ใช่ มันมีมาแล้ว คือเฉพาะเอาชีวิตข่อยได้ เริ่มต้นจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม มันก็นานแล้วนะลูกถ้านับปีได้สามสิบสองปีแล้วได้ลูกตอนนี้ลูกอายุจักปีแล้ว
สี่สิบครับ
ก็แสดงว่าตั้งแต่สมัยลูกแปดปี
โอ้
เมื่อมาลูก
ครับ
จนมาถึงขนาดนี้ได้ลูกก็เพิ่งมาเห็นมาเป็นห้อยว่าเป็นอย่างขึ้นมาเออ หลวงพ่อนี่ดีใจไหมดีใจที่ลูกหลานมาอย่างนี้ดีใจไหมที่มาภูลังกามาถ้ำนาคานาคีมา เห็นหลวงปู่อือลือมาหมดแต่ทุกคนไม่ได้สัมผัสในสิ่งที่หลวงพ่อได้หลวงพ่อเห็น
ครับ
หลวงพ่อเห็นคือสิ่งที่มีชีวิตจริง หลวงพ่อเห็นที่หลวงพ่อบอกว่าไหเงินไหทองหลวงพ่อได้สัมผัสหลวงพ่อได้ครองจริงอ่ะลูก มันก็เลยว่าต้องที่จะไปจำเป็นที่จะต้องต้องอย่างอีกมากมายแต่ว่าคือที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละดูถ้าว่าไหเงินไหทองมันก็เป็นมูลค่ามากเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะออกมาล่อหูล่อตาได้ประมาณนี้ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันก็ยากประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ที่หลวงพ่อกล้ามาว่าเพราะว่ากล้าพูดอย่างไรเพราะเราสัมผัสเองโดยชอบ เราเห็นเอง บางหลายจังมาหาหลวงพ่อบ่อยๆเดี๋ยวสิให้ถ่ายรูปให้เบิ่งก็ได้ว่าโอ้ยถ่ายรูปไปลงยูทูบเบอร์กันนะว่าสิว่าได้หั่นน่ะแม่นบ่
อันนี้ก็สิอันนี้ก็เสียวลงแล้วครับ
อันนี้มาเคาะหัว
นี่หลวงพ่อเอ๊ะได้ก่อนฮะ
บ่
หลวงพ่อจับเบิ่งซื่อๆกะ คนติดตามผมเพิ่มเกือบสองพันกว่าคนแล้วครับ
จับซื่อๆนั่น
เทื่อก่อนนะครับ
เจ้าก่อนนั่น
ครับ
จับซื่อๆนั่นติดตามอีก
ครับ
สองพัน เลย
ครับ
หือ มันคือสิโพดสิโพด วันนี้เอาเป็นแสนบัดนี้ เอาไปไปนวดท้องเขานะ